สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนนักศึกษากศนอำเภอศรีมหาโพธิ์จะมานำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์ประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ หนึ่ง นายสุวัฒน์ กงแก้ว สอง นายภัควัฒน์ นุปภัย สาม นางสาวพิรมนสิทธิ์น้อย ทั้งนี้ขอขอบพระคุณนางสาวสัติธรจันทร์สุข ผู้อำนวยการกศนอำเภอศรีมหาโพธิ์ที่ได้อนุมัติและช่วยเหลือเรื่องงบประมาณการดำเนินงาน จนโครงงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โครงงานนี้สำเร็จได้ด้วยความกรุณาจากนางสาวจีรารัตน์ประยูรวงศ์ครูกศนตำบลกอกสมบูรณ์ นางกุชรัตน์กงแก้ว ครูสรชตำบลกอกสมบูรณ์ และอาจารย์พงศักดิ์วงชานนท์ตำแหน่งครูชำนาญการแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานที่ได้ให้คำเสนอ แนะแนวคิด ตลอดจนการแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องต่างๆ โดยตลอดจนโครงงานเล่มนี้เสร็จสมบูรณ์ ของโครงงาน เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี มีการแพร่ระบาดและติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในช่วงนี้มาก ดังนั้นพวกเรานักศึกษากศนอำเภอศรีมหาโพธิ์จึงได้คิดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า จึงทำให้เราต้องรู้จักป้องกันตัวเองและคนในครอบครัวได้ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อลดการแพร่ระบาดและการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องอย่างหนักในปัจจุบัน สอง ส่งเสริมปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและประชาชนร่วมกันใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด สาม เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้อื่นนำประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ไปผลิตใช้และสามารถเคลื่อนย้ายในสถานที่ต่างๆได้ ต่อมานะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ต่อนะคะ
เรามาทำความรู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ ดังมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งร้อยวัตต์ สิบสองโวลต์ หนึ่งแผง แผงวงจรไฟบ้าน หนึ่งแผง อินเวอร์เตอร์แปลงไฟจาก สิบสองโวลต์ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งตัว เบรกเกอร์ หนึ่งตัว เต้ารับเต้าเสียบ หนึ่งตัว แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ หนึ่งตัว ตัวควบคุมโซลาร์เซลล์ หนึ่งตัว รีเลย์หน่วงเวลา หนึ่งตัว ปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ หนึ่งตัว แอลกอฮอล์ หนึ่งถัง กล่องเก็บอุปกรณ์ หนึ่งกล่อง ต่อมาครับ เป็นประตูพ่นแอลกอฮอล์จะประกอบด้วย เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว หนึ่งตัว หัวพ่นหมอก ศูนย์จุดสอง มิล ห้า ตัวพร้อมสาย โครงประตูทำจาก พี วี ซี ยี่สิบห้า มิล สีขาว ห้า ท่อน จะประกอบกันเป็นประตู จะประกอบด้วย ส่วนฐานนะครับ ส่วนฐานจะมีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซน ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซน ส่วนที่สองเป็นด้านข้างนะครับ ความสูงอยู่ที่ สอง เมตร ความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซน ส่วนที่สาม โครงด้านบนจะประกอบด้วย ความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซน ความยาวอยู่ที่ หนึ่งเมตรสิบเซน แล้วก็จะมีพลาสติกหุ้ม หนึ่งผืนนะครับ พร้อมกับที่หนีบอยู่ที่ ยี่สิบ ตัว ต่อไปนะครับเป็นการสาธิตการใช้งานของโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ของเราเมื่อนำไปไว้ดวงอาทิตย์แล้วครับทำมุมอยู่ที่ สามสิบ องศา จะส่งพลังงานไฟฟ้าเข้ามาที่ตัวควบคุมโซลาร์เซลล์นำมาประจุเข้ากับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ของเรานะครับ เพื่อในการใช้งานต่างๆ ต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิตการใช้งานของประตูพ่นแอลกอฮอล์ เมื่อมีคนเดินผ่านประตูพ่นแอลกอฮอล์อยู่ที่ สองถึงสาม เมตร รีเลย์หน่วงเวลาจะทำงาน สั่งไปที่ปั๊มน้ำทำการพ่นหมอกอยู่ ห้า วินาที เมื่อถึง ห้า วินาที รีเลย์หน่วงเวลาจะทำการตัดงานไปไปที่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็จะหยุดเป็นอันเสร็จ ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ประจุไฟฟ้าเข้ามายังแบต สิบสอง โวลต์แล้ว เราสามารถมาใช้กับไฟบ้านได้ โดยการเชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์ แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เข้าไปที่ไฟบ้าน เราสามารถเปิดไฟได้ แล้วก็ยังสามารถใช้กับสำนักงาน อาทิเช่น เครื่องวัดอุณหภูมิพร้อมเจลล้างมือ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ โดยที่กำลังวัตต์จะไม่เกิน สี่พัน วัตต์ เครื่องอินเวอร์เตอร์เราสามารถผลิตไฟได้ อาทิเช่นนะครับ พัดลม
ทดลอง คณะผู้จัดทำโครงงานได้มีขั้นตอนการทดลองการใช้งานดังนี้ หนึ่ง การทดลอง การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ต้องหันไปทางทิศใต้ โดยใช้เครื่องวัดองศา Angle Motor กับแผงโซลาร์เซลล์ได้มุมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศา ถึงจะได้พลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจุเข้ากับแบตเตอรี่ เป็นการสำรอง เป็นการชาร์จไฟได้ แปด ชั่วโมง การเปรียบเทียบโซลาร์เซลล์กับไฟบ้าน วิธีคิด มอเตอร์ปั๊มน้ำ สิบสอง โวลต์ คูณ แปด ชั่วโมง เท่ากับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ต่อวัน คูณ สามสิบ วันเท่ากับ หก หน่วยต่อเดือน เอา หก หน่วยต่อเดือนคูณไฟบ้าน สี่ หน่วย ตกแล้วเราจะเสียไฟบ้านเดือนละ ยี่สิบสี่ บาท สรุปผลการทดลอง ใช้โซลาร์เซลล์ประหยัดไฟไฟฟ้าบ้าน และมีประสิทธิภาพ การใช้งานที่ดี สำหรับแบบสอบถามพึงพอใจต่อการดำเนินโครงงานประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ ในระยะเวลา สิบ วัน มีนักศึกษาประชาชนและข้าราชการมาใช้บริการจำนวน ห้าสิบสี่ คน คิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่ มีความพึงพอใจมากที่สุด
นะคะจากการศึกษาประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์สามารถสรุปผลการศึกษาได้ว่า พลังงานแสงอาทิตย์สามารถเป็นแหล่งไฟฟ้าและบรรจุเข้ากับแบตเตอรี่ เป็นการสำรองไฟฟ้า เพื่อนำมาใช้กับประตูพ่นแอลกอฮอล์ได้จริง และอินเวอร์เตอร์เปลี่ยนไฟฟ้าจากกระแสตรง สิบสอง โวลต์ เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อจ่ายเข้ากับระบบไฟฟ้าภายในบ้านได้ รวมทั้งสามารถติดตั้งและเคลื่อนย้ายได้สะดวก นำไปใช้กับการจัดกิจกรรมต่างๆได้ ค่ะสำหรับการนำเสนอประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ